สสต่างจังหวัดของพรรคเพื่อไทยค่ะต้องจัดหารถรับส่งผู้ป่วยหลังจากที่มีผู้ป่วยในกรุงเทพนะคะไม่สามารถเข้ารักษาในโรงพยาบาลได้บางรายค่ะพ่อแม่รอที่จะให้ลูกไปรักษาในโรงพยาบาลใกล้บ้านแทนที่หายแล้วจะได้กลับมากอดกันแต่สิ่งที่พ่อแม่เฝ้ารอกลับกลายเป็นเถ้ากระดูกเพราะว่าลูกเสียชีวิตระหว่างการเดินทางค่ะ ดิฉันจะไล่เลียงเหตุการณ์สะเทือนใจนะคะที่อยากที่จะให้ประชาชนได้คิดตามและว่าทำไมเราจึงไม่ควรมีผู้นำที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกต่อไป3พี่น้องสูงอายุติดเชื้อโควิดอยู่ในบ้านในห้องแถวเขตบางคอแหลมนะคะขณะที่รอให้โรงพยาบาลเข้ารับตัวการรักษาพี่สาวคนโตได้เสียชีวิตลงค่ะเหลือผู้สูงอายุอีก2คนได้แต่วิงวอนให้ผู้ที่พบเห็นได้โปรดส่งรถโรงพยาบาลมารับเขาไปรักษาด้วยรออยู่นานเลยค่ะเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่มีใครมารับจนเป็นข่าวเนี่ยค่ะอาม่าทั้งสองจึงได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมันชี้ให้เห็นชัดเลยว่าการสาธารณสุขของไทยมีปัญหาจริงๆท่านต้องยอมรับและท่านต้องรู้ต้องเห็นเคสของน้องโทโมโกะ3ชีวิตพ่อแม่ลูกคุณแม่ได้เตียงรักษาก่อนส่วนคุณพ่อที่เป็นผู้สูงอายุต้องรอเตียงอยู่ที่บ้านค่ะมีผลตรวจหมดแล้วนะคะแต่ยาสักเม็ดก็ไม่ได้รอเตียงอยู่เป็นอาทิตย์แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาค่ะสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนบ้านต้องช่วยกันโทรประสานโรงพยาบาลจนพ่อของโทโมโกะได้เข้าไปรับการรักษาแต่ก็เป็นที่น่าเสียใจค่ะคุณพ่อจากโทโมโกะไปในขณะที่โทโมโกะนะคะมีอายุเพียงแค่20ปีนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยรู้บ้างหรือเปล่าว่าประชาชนต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไรยังมีเคสของคุณตาสมรวัย 76 ปีอาศัยอยู่กับลูกสาวและหลานชายในบ้านเอื้ออาทรค่ะติดเชื้อทั้ง3คนค่ะประสานหาเตียงเป็นอาทิตย์ไม่มีที่ไหนตอบรับเลยเมื่อเพื่อนบ้านทราบก็พยายามช่วยกันประสานดิฉันเองเมื่อได้รู้ว่ามีผู้ติดเชื้อก็รีบดำเนินการติดต่อจนได้รับคำตอบจากศูนย์เอราวัณว่ากำลังจะเข้ามารับคุณตาสมรแล้วแต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะหลานชายของคุณตาสมรก็ได้โทรศัพท์มาบอกกับดิฉันว่าเจ้าหน้าที่ได้มาดูแลได้มาดูอาการของคุณตาแล้วแต่เจ้าหน้าที่แจ้งกับทางญาติว่าจะให้คุณตาเสียชีวิตที่บ้านหรือจะให้พาคุณตาออกไปและจะไม่ได้เจอคุณตาอีกหลังจากที่เจ้าหน้าที่เอราวัณออกไปแล้วนะคะไม่นานคุณตาก็เสียชีวิตลงพวกท่านรู้สึกอะไรกันบ้างไหมหรือว่าชีวิตของพวกเขาไม่มีค่าในสายตาของผู้มีอำนาจทั้งหลายสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะคือการบริหาร ที่เอาการเมืองนำการแพทย์หาประโยชน์ทับซ้อนเรื่องวัคซีนมีการแบ่งโควต้าให้เฉพาะพวกพ้องของตนเองดิฉันคิดว่าท่านเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าได้ทำอะไรลงไปและสิ่งที่ดิฉันพูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่และสุดท้ายนี้ดิฉันก็บอกว่าดิฉันไม่สามารถไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไปค่ะ